ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน ทำอย่างไรจึงจะบวชได้ตลอด หลวงปู่ได้ย้อนระลึกไปถึงความตั้งใจที่ได้รับปากไว้กับแม่และยายว่าจะบวชไปจนตายกับผ้าเหลือง ท่านใคร่ครวญในใจว่ามีทางใดบ้างที่จะทำให้เราบวชแล้วอยู่ได้ตลอดไปจนตายกับผ้าเหลือง ตามที่รับคำไว้กับแม่และยาย จากการที่หลวงปู่ได้รับรู้ถึงแนวทางปฏิบัติกรรมฐานมาบ้างจากหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ท่านจึงตัดสินใจได้ว่าการออกปฏิบัติน่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราบวชอยู่ได้นานตลอดชีวิตเหมือนครูบาอาจารย์สายกรรมฐานที่ได้ปฏิบัติกันมา ท่านเหล่านั้นได้ออกปฏิบัติกันอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรไม่ได้อาลัยอาวรณ์อยู่กับหมู่คณะ เราน่าจะเลือกหนทางนี้